สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะโอ้โหเทปพันสายไฟพันมาเลยนะคะจากขอนแก่นค่ะมาดูกันค่ะขอนแก่นส่งอะไรมาเอาเร็วเลยเนาะจะได้ไม่ต้องอารัมภบทให้เสียเวลาอ่ะโอเคค่ะจาก เอฟ ซี ชาวขอนแก่น อันดับแรกเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอ๋อ ห้าสิบตังค์สามสี่ห้าสิบตังค์สามสี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้าสาม อ่าใช่เขาเข้าใจแล้วล่ะพศตรงกับที่รับค่ะ อ่า สิบบาทปีสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ห้าสิบตังค์สามสี่รับซื้อยี่สิบบาท สองเหรียญนี้ก็ได้เท่าไหร่ยี่สิบกับสิบห้าสามสิบห้าบาท เนี่ยค่ะสองเหรียญนี้ค่ะได้สามสิบห้าบาทยี่สิบห้าอ่ะห้าสิบตังค์เขาไปห้าสิบสตางค์สองห้า สี่สองห้าสามสี่ค่ะ ห้าสิบสตางค์สองห้าสามสี่ยี่สิบบาท สิบบาทสองห้าห้าสามสิบห้าบาทค่ะสองเหรียญนี้ก็รับไปเท่าไหร่ ยี่สิบกับสิบห้าสามสิบห้าบาทเอามาดูเหรียญอื่นต่ออันนี้เอ่อเหรียญต่างประเทศ เหรียญต่างประเทศต้องไปให้ทีมงานดูเพราะนั้นไม่รู้ราคา เนี่ยนะคะจะส่งมาต้องดูก่อนว่าคุ้มค่าส่งไหมนะคะถ้าดูแล้วคิดแล้วว่าเป็นคุ้มค่าส่งก็ส่งมาได้ค่ะ เหรียญนี้ แท้ไหมเนาะมองไม่เห็นเลย ตีเป็นแท้ให้ละกันสามสิบบาทนะคะ เหรียญนี้ รับซื้อสี่บาทค่ะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก นะคะเหรียญวาระรับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญ ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับสามสิบบาท เหรียญนี้ชำรุดค่ะไม่เป็นราคานะคะสภาพนี้ปกติแล้วไม่ได้รับนะคะ เหรียญนี้เหรียญละหนึ่งบาทค่ะเหรียญห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยค่ะห้าสิบสตางค์สองห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งบาทที่ระลึกสี่บาท หนึ่งบาทครุฑ ครุฑหนึ่งเจ็ดยี่สิบบาทหนึ่งเหรียญอันนี้ ชำรุด อันนี้สี่บาทอ่าแปดบาทค่ะเหรียญสตางค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาท เหรียญนี้สี่เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละ สี่บาท เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับยี่สิบบาท หนึ่งสลึงสองเอ่อสองสลึงสองพันห้าร้อยรับหนึ่งบาท ชำรุด เนี่ยค่ะ ที่ป้านาบอกอยู่ตลอดนะคะเหรียญพวกนี้ค่ะชำรุดนะคะไม่รับซื้อนะคะถ้าส่งมาป้านาก็คิดให้เท่าหน้าเหรียญนะคะเป็นเหรียญชำรุดขายยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้วป้านาคืนกรมอย่างเดียว นะคะเข้าใจตรงกันเนาะเหรียญชำรุดไม่รับ เหรียญห้าบาท สอง เหรียญห้าบาทคุดเฉียงค่ะสองห้าสองสอง รับซื้อเหรียญละ สิบบาท เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับเท่ากันนะคะเหรียญละ สิบบาท ครุฑเฉียงสามสิบบาท ครุไอ้ครุฑเฉียงครุฑเฉียงสิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมสามสิบบาท หนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหง เหรียญละหกสลึงต้องบอกว่าหกสลึงละเพราะว่าป้านาถบอกว่ารับ เหรียญหนึ่งบาท รับเท่าไหร่รับ รับบาทห้าสิบอ่ะป้านาถเขียนนี้รับบาทห้าสิบ คนก็เข้าใจว่ารับ ห้าสิบบาท ป้านาถก็เออจะทำยังไงจะให้คนสื่อสารจะสื่อสารออกไปยังไงให้คนที่เข้าใจที่สุดให้เข้าใจตรงอ่ะ นะคะป้านาถก็เลยต้องเขียนว่าหกสลึงตอนนี้ป้านาถไม่เขียนไม่เขียน หนึ่งจุดห้าศูนย์ ไม่เขียนบาทห้าสิบแล้วเขียนหกสลึงถ้าหกสลึงนี่คงเป็นอื่นไปไม่ได้แล้วเนาะ แปลความหมายเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วหกสลึงก็คือนั่นแหละบาทห้าสิบตรงตัว แปลความหมายเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วผวนไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนแม่น่าจะเขียนว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท ก็มีคนเข้าใจผิดคิดว่าป้านาถรับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาก็เอามาขายให้ป้านาถก็บอกว่าป้านาถบอกว่าป้านาถรับร้อยห้าสิบ เออ เนาะมันก็แปลกันไปได้เขาไม่ได้ดูจุด ป้านาถเอาใหม่ เขียนใหม่ รับเหรียญละ บาทห้าสิบ บาทห้าสิบรับเหรียญละบาทห้าสิบ คนก็เข้าใจว่าป้านาถรับเหรียญบาท ในราคาเหรียญละห้าสิบบาท อืมมันก็มันก็แปลไปได้อะเนาะป้านาถก็คิดเออใช่มันก็แปลไปได้ก็ไม่ได้ไม่ผิดนะเขาก็ไม่ผิดมันการสื่อสารของป้านาถสื่อสารไปไม่ถูก ป้านาถเลยต้องเขียนใหม่เอาใหม่ตอนนี้ต้องเขียนว่าหกสลึงนะคะเหรียญบาทวัดเหรียญบาทหงรับซื้อเหรียญละหกสลึงอันนี้คงแปลเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วแปลเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วหกสลึงนะคะหกสลึง ก็เนาะแปลไม่ได้แล้วหกสลึงไม่ไม่ไม่เป็นอื่นไปแล้วล่ะ บาทวัดบาทหงรับซื้อหกสลึง บาทตราแผ่นดินรับซื้อสี่บาทเนี่ยค่ะบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า บาท ที่ระลึก วาระทั่วไปรวมรวมวาระนะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาท ชำรุดไม่ต้องส่งมาไม่รับเนี่ยพวกนี้นะคะคือชำรุดค่ะชำรุดขายต่อไม่ได้ป้านาก็จะให้เท่าหน้าเหรียญเพราะป้านาต้องไปแลกคืนกรมอันนี้เขาคืนให้เท่าหน้าเหรียญเหรียญละหนึ่งบาทนะคะป้านาก็คิดให้เท่ากับที่เอาไปคืนกรมหนึ่งบาท โอเค เหรียญต่างประเทศ เอ่อ เหรียญต่างประเทศ ไม่มีอะไร ไม่มีประเทศที่แลกได้ ไม่มีดอลลาร์ ไม่มียูโร เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญทาง ทางอาหรับ เพราะเขาได้มาน้อย เขาส่งมาน้อย เดี๋ยวป้านาก็จะดูให้แล้วกันนะ เห็นใจจะช่วยค่าส่ง จะได้คุ้มค่าส่งค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ จบคลิปแล้วก็ป้านาจะโอน จะดูแล้วก็จะโอนเงินนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ